สวัสดีครับ นี่เป็นเวลา 4:30 โดยประมาณนะครับ ที่ สำนัก หรือสถานปฏิบัติ ธรรมอนัตตาราม รักไทย จังหวัดแม่ฮ่องสอน บริเวณนี้คือกุฏิ หลวงพ่อทีนะครับ ซึ่งใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ผสานกับพลังงาน ไฟฟ้าจากกังหันน้ำ ที่ได้ทำการแก้ไขปรับปรุงไปแล้วนะครับ แสงสว่าง ที่เห็นอยู่นี่คือ จากกังหันน้ำนะครับ และนี่คือจากพลังงานแสงอาทิตย์ กังหันน้ำจะทำงานยังไม่ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าการหมุนของ กังหันมันไม่ราบเรียบนะครับ ก็ต้องแก้ไขกันต่อไปในรายละเอียด สันนิษฐานว่า แนวของแกนใบพัด กับสายพานไม่ตั้งฉากกัน แล้วก็จุดปล่อยน้ำลงมากระทบใบพัด ยังไม่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวทางวัดก็จะจัดการแก้ไขอีกทีนึง เดี๋ยวลุงจะพาไปดู จุดอื่นๆนะครับสักครู่ บริเวณนี้คือภาพมุมสูง ของจุดอื่นๆในสำนักปฏิบัติธรรม นะครับที่เห็นอยู่เนี้ยครับ ไปจนถึงบริเวณหน้า ทางเข้า นะครับ แสงสว่างที่ท่านเห็นข้างหน้าคือ สถานี กังหันน้ำในการผลิตไฟฟ้า มันจะสว่างติดสว่างติดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเมื่อกี้มี สุนัขป่าเข้าใจว่าเป็นหมาป่า วิ่งผ่านลุงไปนะ ตัวเล็กๆสุนัขจิ้งจอก และนี่ก็คือ ทางเข้า นะครับ หรือสะพาน ธรรมศรัทธา ธรรมะอนัตตาสามัคคีไทยรักนะครับ ยังปิดอยู่นะครับ ยัง สะพานยังไม่เปิด นะครับ เปิด6 โมงเช้าแต่ว่า ลุง ลงมาถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวจะถ่ายไม่ได้เพราะว่าตื่นสาย ไฟก็จะดับก่อน นะครับเนื่องจากสว่างแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเนี่ยนะครับ ลุงก็จะไป นอนต่ออีกนิดนึงนะครับ